กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม NAKLAS Gamer ในเกม ARK Survival Evolved นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Smoke Grenade นะครับ ก็ระเบิดควันนั่นแหละฮะ จะใช้บังสายตาบังวิสัยทัศน์ในการ ทำอะไรต่างๆครับ ไม่ใช่ซ้ำนะโอเค ขั้นตอนในการทำครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะหาง่ายนะเราลองจัดเตรียมไว้สักสองตู้แล้วเราไม่ใช้อะไรอ่ะเราจะโยนเว้ยแต่ถ้าเราไม่โยนแล้วเราใส่ตู้นั้นนะผมมั่นใจว่า ถ้าเราไปรื้อตู้นั้นอ่ะแม่งคราฟได้เป็นสิบลูกอ่ะเออแค่เอาเหล็กมาเสริมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับไอเทมขยะทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับรูปร่างหน้าตาลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกับบ้องยาสูบนะฮะ แต่ไม่ใช่นะเป็นกระบอกไม้ไผ่นะฮะ ไม่ใช่กระจับเหมือนกันนะฮะมันเป็น อ่าระเบิดควันนี่แหละฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทดสอบต่างๆให้ดูเป็น เป็นการรีวิวเนาะเผื่อที่ใครจะคิดที่จะใช้โดยส่วนตัวชอบมากครับเหมือนเราจะแอบนกตัวนี้นะฮะเราก็จะโยนระเบิดควันตัวนี้ไปนะครับในระเบิดควันเนี่ยจะเขียนบอกว่าห้าวินาทีนะครับที่จะ ทำการ ระเบิด นั่นหมายความว่าถ้าเราถืออยู่ในมือห้าวินาทีก็ระเบิด ครับเดี๋ยวเราจะมาดูควันนะฮะซึ่งระยะ ระยะของควันนี้ก็ อืม น่าจะแปด Foundation นะ ถ้าเดานะน่าจะแปด Foundation แล้วข้างในควันก็มองข้างนอกค่อนข้างที่จะไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการพรางตาอย่างมากนะครับ คือมันเป็น เป็นมุมมองที่เราจะทำการหลบฮะเหมือนกับขโมย ซี โฟ มาแล้วมันต้องเดาถูกแน่เราจะไปทางนี้เราก็แค่ควันนะครับเพื่อให้เขาเขวนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบสถานการณ์จริงนะครับ แต่ก็ไม่มีใครแม่งใช้เยอะขนาดนี้หรอกนะผมว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการถือให้มันระเบิดโดยที่ไม่โยนแล้วกันนะครับจะได้ จะได้ดูเป็น พอทราบครับโอเคถือไว้นับหนึ่งถึงห้าวิครับระเบิดควันจะระเบิดในมือนะครับ เราจะเดินชิดขอบควันไปเรื่อยๆนะครับแต่เราจะไม่ออกจากควันนะฮะ เราจะถือไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สำหรับผมนะถ้าผมจะปล้นใครสักคนหนึ่งนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าทำไมเรามองเห็นเพราะเรามองหาข้างนอกครับมันก็เลยมองชัดนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าข้างนอกมองหาข้างในนี่แม่ง ทึบมากทึบเหี้ยๆแล้วถ้ามันไล่เรามันก็ไล่ไม่ทันครับเนี่ยครับดูสภาพจะเป็นอย่างนี้ครับดูเหมือนกับหางของเจ้าตัวนิ่มเห็นไหมเรามองไม่เห็นเลยแม้แต่ป้อมปืนเห็นไหมแม้แต่ประตูเราก็มองไม่เห็นครับ ดูจากข้างนอกนะครับโอ้โหอย่างกับผมไฟ คือ เรามีเวลาพอที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ได้อะผมว่าแม่งชอบมากเลยกับระเบิดควันเนี่ยผมว่ามันทำให้เกมเกิดอีกมิติหนึ่งอะโดยส่วนตัวนะครับถ้ามันไม่ใช้ของกระจุกกระจิกเยอะขนาดนี้นะผมว่ามัน ผมผมชอบที่แบบสามอย่างแล้วเราก็ไปฟาร์มหาเลยสามอย่างมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันของเกินห้าอย่างแปดอย่างอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันกระจุกกระจิกนะ ครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราลอง Smoke ปิดอะไรอีกสักอย่างหนึ่งดีอ่าเป็นทางเข้านี้ดีไหม เราโยนปิดทางเข้าเนาะ โอ้ยังไม่ทันได้โยนเลยอะห้าวิระเบิดโคตรเร็ว อ่าเนี่ยเหมือนละสถานการณ์นะถ้าคนที่อยู่ข้างในเนี่ย ไหมเขามองไม่เห็นข้างนอกถ้าเรากระโดดออกไปอ่ะเขาก็จับทางไม่ถูกว่าเราจะออกตรงกลางออกขวาออกซ้ายถูกไหมเออมันก็เลยทำให้เกิดจังหวะขึ้นมานะ ว่าผมชอบผมชอบ โอเคครับเรื่องต่อไปคลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องปืนนะครับใครที่ชอบก็เดี๋ยวคลิปหน้าเปิดคลังแสงกันนะครับก็จะมีปืนทุกกระบอกนะฮะที่เอามารีวิวแล้วก็เป็น อุปกรณ์ตกแต่งปืนนะครับไปจนถึง อ่าสีขั้นของปืนนะครับว่าสีไหน มีความเหลื่อมล้ำกันยังไงนะครับมีความแตกต่างกันยังไงนะเดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้านะครับ ส่วนของผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับโอเคชอบก็อย่าลืมแชร์อย่าลืมไลค์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ